สวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube นพลโตคิมิ Channel นะครับและก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ แต่เรามาอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆนะครับที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านสปันนะครับท่ามกลางขุนเขานะครับอากาศก็จะดูครึ้มๆดูสลัวๆนะครับข้างหลังก็อาจจะมีหมอกเล็กๆนะครับอากาศตอนนี้เย็นสบายครับผมถือว่าเย็นสบายมากนะครับตอนนี้เราอยู่ถือว่าใจกลางได้นะครับเป็นใจกลางของทุ่งนานะครับเพราะฉะนั้นวิวทุกวิวในรีสอร์ทที่นี่นะครับก็จะ มีโฟกัสอยู่ที่ทุ่งนาแห่งนี้แหละนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้นั่งแล้วนะครับได้นั่งอยู่จุดนี้แล้วนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำก็เหมือนกับเป็นการเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับผม ตรงนี้ก็โอ้โหวิวสวยมากครับเราลองเดินดูวิวกันนะครับ เดินดูวิวกัน ถือว่าเป็นวิวแบบพาโนรามาได้เลยนะครับ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆอยากให้ทุกคนมานะครับมาเที่ยวกันเนาะ ช่วงนี้ก็เกิดโควิดนะครับ เศรษฐกิจก็แย่นะถ้าเรามาช่วยกันเที่ยวประเทศอาจจะดีขึ้นแต่เราดูมุมนี้มุมนี้จะเป็นมุมที่เราเห็นสายแม่น้ำยาวๆเลยนะครับ เป็นสายแม่น้ำยาวๆสวยมากครับ สายแม่น้ำยาวๆครับเดี๋ยวเราเดินดูกันแบบ ยาวๆเนาะยาวๆ ตรงนี้เขามีชื่อด้วยนะครับ สะพานรวมใจสามัคคีนะ เราเดินดูชมกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ธรรมชาตินะ สวยๆนะครับ วิวอย่างนี้หายากนะครับ นี่มาไกลมากเลยเหมือนกันนะครับ จากกรุงเทพก็ประมาณสักเกือบ800 กิโลได้นะครับ มาถึงตัว เมืองเล็กๆที่เรียกว่าสะปันแห่งนี้นะครับ ธรรมชาติสวยครับ ดู สองฝั่งเลยนะครับ ดูสองฝั่งเลย สวยครับ นี่ฮะวิวแม่น้ำ ดูกันแบบพาโนรามาเลย ตรงนู้นก็เป็นโรงแรมนะครับ สายหมอกบอกฮักที่เราจะไปพักครับ อยู่บนสุดเลยนะ ค่อนข้างสวยนะครับ ดูแล้ววิวน่าจะค่อนข้างสวยมากๆเลย และคืนนี้เรานอนตรงหลัง บนสุดเลยนะครับ ริมสุดด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่า พอเช็คอินแล้ววิวจะสวยขนาดไหนนะครับ โอ้ดูหมอก กลางคืนนี้น่าจะเย็นนะ อากาศ
ถ้าโรงแรมไหนเขา มีจักรยานให้ก็ปั่นมาเนาะ
ไม่มี
ระวังรถนะ
ของเราไม่มี
สายหมอกไม่มีไม่มี
ใช่
จักรยานให้
90% ก็เป็นคนกรุงเทพเลยนะครับตรงนี้ โอ้ ภูเขาสายน้ำนะครับ หมู่บ้านในฝัน ซอยนี้ก็จะมีแต่ของกินซอยนี้ เป็นแหล่งที่เจริญที่สุดแล้วนะครับที่นี่ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพักกันที่นี่ครับ สายหมอกบอกฮักนะครับ โอเคครับ โอ้โห เดินมาเหนื่อยมากเลยครับ ในที่สุดก็ถึงห้องพักของเราแล้วครับ วันนี้เราพักกันที่ สายหมอกบอกฮักบ้านอุ่นไอเกลือนะฮะบ้านหลังนี้เรียกว่าบ้านอุ่นไอเกลือ วิวก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือเรียกว่าชานระเบียงนะครับ ชานระเบียงก็จะเห็นวิวสวยๆอย่างนี้ครับ นี่วิวสวยๆ มองเห็นไอตัวที่เป็นสะพานที่เราไปถ่ายกันเมื่อตอนกลางวันนะครับ ตัวเนี้ยจะมองเห็นหมดเลยเนาะวิวภูเขานะครับ แล้วก็จะไปดูห้องพักนิดนึงครับ ข้างในก็จะเป็นห้องพักละ ห้องพักก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เหมาะกับคู่หนุ่มสาวนะครับ ที่จะมาฮันนีมูนกันเนาะเป็นไฟแบบนี้ครับ ในห้องก็จะไม่มีอะไรให้มากนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ ที่นี่ ตัวนี้ก็เป็นถังขยะเนาะ มีที่แขวนผ้า ตัวนี้ก็จะเป็นเตียงนอน วิวแบบเห็นวิวทุ่งนาวิวภูเขานะครับ อันนี้ก็จะเห็นแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดวิวเนาะ ก็เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร แอร์พัดลมใช่ไหมฮะ แอร์พัดลมให้ตัวนะครับ โอเค ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ เราลงไปดูชั้นล่างนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำเมื่อสักครู่ฝนเพิ่งตกนะ เพิ่งหยุดตกด้วยครับ ก็จะเนี่ยครับวิวสวยจริงๆครับโอเคมาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็น่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ เปิดไฟ โอเค ตรงนี้เป็นชักโครกเนาะ มีอ่างล้างหน้าให้นะครับ มีกระจก โอเค เราดูที่กระจก ฮัลโหล เนี่ยฮะ กระจกนะครับ ถอยมา มีฝักบัว ฝักบัวลองดูน้ำนะครับ บางคนมาแล้วก็ชอบน้ำแรงๆ ลองดูดิว่ามันแรงไหมนะครับ น้ำแรงไหมเอ่ย นี่อยู่กลางภูเขาเนาะ ถ้าได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ เราดู ผักบัวตัวบนเนี้ยออกไหมโอ้โหออกนี่ฮะโอ้โหนี่สายฝนเลยนะครับ ได้เลยฮะได้โอกาสแล้วเวลาอาบคุณก็จะมองเห็นเห็นไหมฮะมองเห็นภูเขาด้วยเนาะ สวยๆอากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนแล้วกันครับปึ๊บโอเค ออกมาครับก็จะเจออย่างนี้นะครับโอเค วันนี้กับข้าวครับเป็นของทางร้านนะครับ ก็มีไข่เจียวหมูสับเนาะ อันนี้ไข่ทอดเกลือ อันนี้เขาเรียกอะไรนะน้ำพริ
น้ำพริกสายหมอก
กสายหมอก นะครับเนี่ยลองจิ้มสิ จิ้มน้ำพริกสายหมอกคุยหน่อย ผสมหมูเนาะมีหมูด้วยนะครับ อร่อยใช้มือเลยครับผม
คล้ายๆลาบแหละ
มีผักนะมีชุดผักมีแคบหมูให้ แต่มาที่นี่ทุกอย่างต้องมีเกลือนะครับ เพราะที่นี่คืออำเภอบ่อเกลือ โอเคครับแค่นี้ครับกินก่อนนะ สะปันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีธรรมชาติอยู่มากมาย ทั้งสายน้ำ สายหมอก และภูเขา ถ้าทุกคนอยากให้สะปันยังคงมีธรรมชาติแบบนี้อยู่ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษามัน ขอบคุณครับ